สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแกะกล่องนะครับผมตัว Smartwatch ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Huawei นะครับ จะเป็นตัว Huawei Watch Fit ตัว Gen สาม แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับรุ่นรุ่น Gen หนึ่ง Gen สอง ก็คือมันจะมีหน้าปัดสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีปุ่มข้างๆคล้ายกับแบรนด์ Apple นะครับ ก็วันนี้จะมาแกะกล่องกันนะครับผมเดี๋ยวการใช้งานเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานนะครับผมก่อนนี้คือสเปคคร่าวๆนะครับ ก็จอขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้วครับ ก็เป็น เอช ดี AMOLED นะครับ แล้วก็ ก็ดีไซน์ออกมาให้มันบางเบาบางนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่มันมีต้อนรับรองรับก็คือชาร์จเร็วด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่มันยาวนานนะครับ ก็เห็นรีวิวก็อยู่อยู่ได้นานมากนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ก็มาตรฐานก็คือมีลงเพลงอะไรได้ครับบลูทูธได้ แล้วก็กันน้ำนะครับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผมก็จะมีโลโก้สติกเกอร์ของศูนย์นะครับผม ซีริตนะครับ แล้วก็มาแกะกล่องกันนะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัวไม่ใช่ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เอ็น เอฟ ซี ก็จะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ไม่ซื้อ เอ็น เอฟ ซี เพราะว่าในเมืองไทยเขาบอกว่ามันใช้งานได้แค่ล็อกประตูเท่านั้นครับ ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ ก็คือซื้อมาตัวธรรมดาก็คือตัวสีดำไม่ได้มีฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ซี นะครับ ก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็จะมีสีดำสีขาวด้วยนะครับ ก็แกะกล่องเข้ามานะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องที่เป็นสีดำนะครับผมก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ดีไซน์ก็สวยงามนะครับ มีเขียนคำว่า Huawei Watch Fit ตามสไตล์ของ Huawei นะครับ จะมีการปัดชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตระกูล จี ที ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ สายก็เป็นสายปกตินะครับ ขนาดน่าจะประมาณ ยี่สิบ มิลนะฮะก็แกะตรงนี้ออกมานะก็ประมาณนี้นะครับ มีลำโพงนะครับ มีรูไมค์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กดปุ่ม มีปุ่มสองปุ่มคล้าย Apple Watch นะครับ ก็กดค้างนะครับผม เปิดเครื่อง สายชาร์จก็มีใช้มีสายชาร์จกับคู่มือในกล่องนะครับ สายชาร์จก็เป็นสายชาร์จเหมือนกันกับ ตัว Huawei Watch Fit ตัวเก่านะครับผมก็มี สายชาร์จเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ คล้ายกับตัวเก่านะครับ ก็มีให้เลือกนะครับผม หลายภาษานะฮะ ก็ใช้แอปเดียวกันของตัวเก่าก็คือแอป แอปแอปพลิเคชัน Huawei Health นะครับ หรือว่า สุขภาพ Huawei สุขภาพนะครับ ก็ ที่เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ครับก็จะสแกนไหมก็เปิดบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมต่อได้นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ Huawei Watch Fit สาม นะครับ ก็ตัวนี้ก็เลื่อนได้นะฮะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบการแกะกล่องเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่น รุ่นเก่านะครับ พวก Watch Fit อะไรมันแตกต่างกัน เป็นไงบ้าง อันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบกับ Apple Watch นะฮะ ก็ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะครับ มันจะมีขนาดใหญ่ก็คือรุ่น สี่สิบสอง มิล อันนี้เป็นขนาด สามสิบแปด มิล จะเป็นรุ่น ซีรีส์สองนะครับ ก็ ตัว Watch Fit จะบางกว่านะฮะ แล้วก็สายก็ การถอดก็คล้ายๆกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการแกะกล่อง อี พี นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวแบบ full review นะครับผม ครับทีนี้ขอ จบการรีวิวแล้วก็ลองไปใช้งานไปเชื่อมต่อกันก่อนนะครับ ก็ ใครสนใจผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยก็แบรนด์ Huawei ก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความยอมรับทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ก็ สบายใจได้นะครับผมก็ตัวนี้ ราคาที่ผมได้ก็ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ก็ตัวนี้ มีทั้งหมด สอง สองสีจะเป็นสี สีดำ แล้วก็สี สีเงินนะก็จะมีสายที่มาแตกต่างเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวตัวเรือนสีเงินตัวปุ่มเป็นมะยมจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ลองไปเลือกได้นะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็จบการแกะกล่องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม